อ่าเดี๋ยววันนี้เรา จะ มาเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นนะครับ หม้อน้ำ นะครับ isuzu D-max นะฮะ นะครับเราจะมา เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำกันนะครับ อ่าโดยผม จะใช้ เป็น ตัวน้ำยา หล่อเย็นตัวนี้นะครับของ Isuzu นะครับบรรจุสามลิตรนะครับ แล้วก็ใช้น้ำดื่มนะครับ แล้วก็ ถังผสมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าอัตราส่วนในการผสมนี่เขา ผสมยังไงนะฮะ ก่อนอื่นก็ ถอด ถังพักน้ำตัวนี้ออกนะครับ นะฮะเพื่อนำมาล้างนะครับ วิธีการถอด ถังพัก น้ำยา หล่อเย็นนะครับ ก็จะใช้กุญแจ ขันออกเบาๆนะครับเพราะตรงนี้ ไม่ได้ขันแน่นไว้อยู่แล้วนะขันออกเบา ออกมาแล้วนะฮะ ไม่ใช่เบอร์สิบนะเป็นเบอร์แปด เบอร์แปดถังพัก ก็ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะครับ นี่นะครับสภาพหนึ่งปีนะฮะ น้ำยาหล่อเย็นนะครับที่เปลี่ยนมานะครับ แนะนำเลยนะครับ การเปลี่ยนน้ำยานะฮะ ให้ ให้เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับทุกๆหนึ่งปีนะครับอย่างต่ำเลยนะฮะหนึ่งปีนะ นะครับ มาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเทออกนะ ดูสภาพสีของน้ำนะครับ นะครับ ค่อนข้างดำนะครับ จากสีเขียวนะครับสีเขียว เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยทีเดียว นะ มาดูกันว่าในถังมีอะไร ค่อนข้างจะ สกปรกนะครับมีคราบตะกันสนิมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกัน โอเค เวลาล้างก็ใช้สายยางนะครับ ฉีดเข้าไปเลย นะ ล้างให้สะอาด นะเมื่อกี้ก็เห็นมีคราบนะครับเป็นคราบสนิมออกมา โอเค อันนี้นะครับพอเรา ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับล้างเรียบร้อยแล้วเราก็นำถัง พักน้ำยานะครับมา ประกอบใส่ ลงไปที่เดิมนะฮะ เราก็ติดตั้ง ถังพักน้ำยาหล่อเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับปิดฝาไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยเอาน้ำยามาเติม นะฮะทีนี้ เราก็มา ดู โอเค ข้างจะเป็น นะครับมีคราบ นะครับสนิม นะครับทีนี้เดี๋ยว เรามาปล่อย น้ำออกจาก หม้อน้ำกันนะครับก็จะมีเดือยหางปลาอยู่ด้านล่างนะครับต้องมุดลงไปขันออกอขอเตือนนิดนึงนะเวลาเรา จะเปลี่ยนถ่าย น้ำยาหม้อน้ำนะครับ ให้ ทำการเปลี่ยนถ่ายในเวลา เครื่องไม่ร้อนนะครับ นะครับให้ต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับถึงทำการเปลี่ยนถ่าย น้ำยาหม้อน้ำได้นะครับ นะครับซึ่งมันจะไม่เกิดอันตรายนะครับถ้าเป็น เครื่องร้อนๆหรือว่า น้ำยาอ่าหม้อน้ำยังร้อนอยู่เนี่ยถ้าเราเปิดมาเนี่ยมันอาจจะมี ความร้อนนะครับ พุ่งออกมาเป็นอันตรายต่อเราได้นะ โอเคเพราะฉะนั้นควรรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับ เราค่อยทำการเปลี่ยน นี่นะครับถ้าเราถอดหางปลาออกแล้ว น้ำในหม้อน้ำก็จะไหลออกมาอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ น้ำดูสีน้ำนะ ออกน้ำตาลไม่ไหม้แล้ว โอเค หลังจากเราปล่อย น้ำยาใน หม้อน้ำออกหมดแล้วนะครับเราก็ ทำการ ล้าง นะครับระบบ ในหม้อน้ำด้วยน้ำสะอาดอีก นะครับ อีกสักสองสามรอบนะฮะ ให้หม้อน้ำมันสะอาดนะให้ระบบ ทางเดินน้ำมันสะอาดนะครับโดยใช้น้ำสะอาดนะฮะเทลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการผสมนะครับผสมน้ำยาหม้อน้ำกันนะครับโดยผมจะใช้อัตราส่วนนะครับ สามต่อสี่นะครับก็ น้ำจะเดินในระบบ ไม่น่า ขาดเกินไม่น่า ต่ำกว่าเจ็ดลิตรนะครับ นะครับก็ผสมไว้ นะฮะ แนะนำนิดนึงนะครับควรใช้น้ำดื่มนะครับที่สะอาดนะครับ ไม่ควรใช้ น้ำประปาหรือว่าน้ำฝนนะครับเพราะพวกนี้มันจะมีตะกันนะครับตะกอนทำให้เกิดคราบสนิม ในในระบบ ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวทำการผสมกันเลย เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาน้ำยาที่ผสม นะครับผสมเรียบร้อยแล้วก็มาเติมใน หม้อพัก ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เปิดฝาออกนะครับแล้วก็ ทำการเติมลงไปได้เลย นะ ค่อยๆเติมนะครับ เติมให้เกินขีดแม็กขึ้นมาก่อนเลยนะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยว พอระบบมันทำงานนะครับน้ำในหม้อน้ำที่เราเติมไปมันไม่พอนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดึงน้ำ ในหม้อพัก เอาไปใช้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นควรเติมเผื่อไว้นะฮะ โอเคอพอเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับในหม้อพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็ทำการเปลี่ยนฝาใหม่ไปเลยนะฮะ โอเค ปิดลงไปเลยครับ ฝาใหม่แน่นนิดนึงนะครับดีเลยละโอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็มาทำการเติมน้ำในหม้อน้ำกัน นะครับหลังจากอุดหางปลาเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเติมกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆเติมลงไปนะครับเติมน้ำยาหล่อเย็นลงไป นะฮะ ระวังหกนะครับค่อยๆเติมลงไป เติมลงไปจนกว่าจะเต็มนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา สตาร์ทเครื่อง อีกทีนะครับ ไล่อากาศนะครับไล่อากาศในระบบออกนะครับตอนนี้เราเติม น้ำยาหม้อน้ำไปให้เต็มก่อนอ่าคอยดูนะครับว่าน้ำมันยุบลงไปไหม นะครับ ดูให้ดี นะเดี๋ยวเราไปดูความร้อนกันว่า มันขึ้นมา จนวาล์วสามารถทำงานหรือยัง ความร้อนมัน ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ เหยียบคันเร่งช่วยนะครับให้รอบมันขึ้นมา สองพันรอบนะครับไม่เกินนี้ นะครับความร้อนก็เริ่มจะขึ้นมาแล้ว ตามปกตินะครับ เดี๋ยวสักพักวาล์วก็คงจะทำงานนะ แล้วเราก็คอยดูหม้อน้ำตรงหม้อน้ำไว้นะครับ คอยเติม เครื่องรอนะครับวาล์วน้ำทำงานก็สังเกตน้ำนะครับ ว่ามันยุบลงไปหรือไม่แล้วครับผม ดูนะฮะ แล้วก็ เข้าไปดูความร้อนที่หน้าปัดด้วยนะครับว่ามันขึ้นถึงประมาณไหนความร้อนขึ้นปกติไหมนะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับความร้อนเริ่ม ร้อนแล้วอีกสักพักเดี๋ยววาล์วน้ำก็คงจะทำงานแล้วล่ะครับ โอเค อ่าเป็นนั้นเรียบร้อยนะครับเราก็ปิดฝานะครับหม้อน้ำนะครับ ดู น้ำ ในถังพักนะครับ ตรวจ ดูให้เรียบร้อยนะครับว่ามีรอยรั่ว รอยน้ำซึมตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ ไปดู เกจความร้อนนะครับว่าปกติไหมนะครับผมสตาร์ท เครื่องทิ้งไว้สักพักแล้วตอนนี้ อ่าวาล์วน้ำมันทำงานแล้วนะครับ ความร้อนมันขึ้นมาในระดับ อ่า ตรงนี้นะไม่เกินกึ่งกลางนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณนี้นะก็คือความร้อนปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเข็มเกินกึ่งกลางไปนะครับแสดงว่า เครื่องร้อนนะครับความร้อนไม่ปกตินะครับแต่ถ้าอยู่ในระดับเนี้ยแสดงว่าโอเค ระบบน้ำทำงานแล้วนะครับระบบหล่อเย็นทำงาน นะครับในส่วนที่ น้ำยาที่เหลือเนี่ยนะครับ เราก็เก็บไว้นะครับ เติม หม้อพักได้นะครับเดี๋ยวลองไปวิ่งดูถ้าน้ำมันลดเราก็เติมในหม้อพัก เข้าไปนะครับให้อยู่ในระดับที่ เขากำหนดไว้นะครับส่วนที่เหลือนี่เราก็เก็บไว้ได้นะครับเก็บไว้ใช้ต่อนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เปลี่ยนน้ำยา หล่อเย็นนะครับหม้อน้ำ isuzu D-Max นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ